บทที่ 698 แสงสีทอง ทันทีที่ยาเม็ดสีทองปรากฏขึ้นในวังสวรรค์ วังสวรรค์จะหลอมรวมเป็นร่างเดียวทันที เมื่อการหลอมรวมเสร็จสมบูรณ์มันก็เสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นสมบัติแห่งโชคชะตา วังที่3เดิมทีเป็นสีทองแต่ตอนนี้เมื่อเส้นไหมเหล่านั้นถูกรวมเข้ากับยาพิษต้องห้าม วังที่3ทั้งหมดก็ค่อยๆกลายเป็นสีดำ กระบวนการนี้ช้ามาก สวีชิงรู้สึกได้ว่าในขณะที่วังสวรรค์แห่งที่3ของเขามืดสนิท มันเป็นช่วงเวลาที่มันถูกรวมเข้ากับยาเม็ดต้องห้ามพิษอย่างสมบูรณ์ ในเวลานั้นด้วยความเชื่อมโยงของเขากับวังสวรรค์แห่งที่3เขาจึงสามารถควบคุมยาเม็ดพิษต้องห้ามทางอ้อมนี้และทำให้มันเป็นชะตากรรมของเขาเองได้ ในเวลานั้นเขาสามารถควบคุมวังสวรรค์ที่3เพื่อคืนพิษที่แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา แต่การหลอมรวมที่ยาวนานนี้จะเป็นการทดสอบที่ร้ายแรงสำหรับสวีชิง หากเขาทนไม่ได้โดยไม่รอให้ขบวนการเสร็จสิ้น ทุกอย่างจะล้มเหลวและผลลัพธ์ของความล้มเหลวจะเป็นการทำลายร่างกายและจิตวิญญาณ สวีชิงตัวสั่นไปทั่วทั้งตัวพิษที่เข้มข้นมากจากยาต้องห้ามพิษก็แทรกซึมไปทั่วร่างกายของเขา ความเจ็บปวดบีบหัวใจอย่างอธิบายไม่ได้ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะเปล่งเสียงแหลมออกมาจากปากของเขา ความเจ็บปวดนี้เกินกว่าประสบการณ์ที่สิ้นหวังครั้งก่อนของเขา ไม่ว่าจะเป็นวิหารเกาะเงือกหรือรถม้ามังกรยักษ์มันก็แตกต่างไปจากตอนนี้ มันเลยรู้สึกเหมือนว่าเขายังสามารถต้านทานได้ แต่ตอนนี้ความเจ็บปวดได้ไหลออกจากภายในสู่ภายนอก แต่ไม่ใช่ว่าสวีชิงไม่เคยรู้สึกถึงความรู้สึกแบบนี้มาก่อน ในคืนที่ฝนตกหัวใจของเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆและกำแพงสูงในใจก็พังทลายลงซึ่งเป็นความเจ็บปวดลึกที่สุดในความทรงจำของเขา เมื่อเทียบกับมันแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีอะไรเลย ดังนั้นสวีชิงจึงไม่ชอบเสียงกรีดร้องของเขาในขณะนี้ ดังนั้นเขาจึงกัดฟันด้วยดวงตาสีแดง เปลี่ยนเสียงกรีดร้องให้เป็นเสียงครวญครางจากระหว่างฟันของเขา ในเวลาเดียวกันคริสตัลสีม่วงบนหน้าอกของเขาทำงานเต็มกำลัง และแสงสีม่วงก็เติมเต็มร่างกายของสวีชิงช่วยให้เขาต่อสู้ได้ นอกจากนี้ยังมีอีกาทองคำที่แปลงร่างและพ่นไฟออกมาทางสวีชิง เพื่อช่วยเขาอวยพรร่างกายของเขา นอกจากนี้ยังมีพลังศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นที่สะสมอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกช่วยแบ่งปันกับเขาด้วย ตะเกียงแห่งชีวิตอีกสองดวงก็กลายเป็นวังสวรรค์ และตะเกียงชีวิตที่อยู่ข้างในก็เผยให้เห็นเค้าโครง ทำให้ได้รับพรแบบเดียวกันในที่สุดภูเขาจักรพรรดิผีก็ปล่อยแสงสีดำออกมาปราบปรามมันจนหมด 3 วันผ่านไป การหลอมรวมของวังที่3และยาเม็ดต้องห้ามกำลังดำเนินไปอย่างช้าๆ 10% 20% 30% ร่างกายของสวีชิงตอนนี้เน่าเปื่อยไปมากแต่เขายังคงนั่งอยู่ตรงนั้นต่อต้านอย่างสุดกำลัง นอกจากคริสตัลสีม่วงตะเกียงชีวิตและภูเขาจักรพรรดิผีแล้วสวีชิงยังปล่อยแมลงสีดำตัวเล็กๆทั้งหมดใน3วันนี้อีกด้วย ภายใต้การควบคุมของเขาแมลงสีดำตัวเล็กๆเหล่านี้เจาะเข้าไปในร่างกายของเขาทีละตัว ดูดซับพิษจากยาพิษในเนื้อและเลือดของเขา วิธีการเหล่านี้เป็นความช่วยเหลือระลอกแรกที่สวีชิงเตรียมไว้เพื่อบูรณาการพื้นที่ยาพิษต้องห้าม อย่างไรก็ตามพิษของยาพิษต้องห้ามนั้นรุนแรงเกินไป และการเตรียมการเสริมพลังระลอกแรกของสวีชิงไม่ได้ผลมากนัก ร่างกายของเขาเน่าเปื่อยสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เขาสามารถพึ่งพาทั้งหมดนี้ได้เพื่อต่อสู้เพื่อให้การหลอมรวมเสร็จสมบูรณ์เร็วกว่าการมาถึงของความตาย เวลาผ่านไปอย่างช้าๆและ4วันผ่านไปในพริบตาการหลอมรวมและการเปลี่ยนแปลงของยาต้องห้ามพิษในวังสวรรค์ที่3ของเขาในที่สุดก็ถึง 70% แต่ใน4วันนี้สวีชิงอดทนต่อความทรมานและความเจ็บปวดอันโหดร้าย ในท้ายที่สุดเขาก็ไม่มีเรี่ยวแรงอีกต่อไป และทำได้เพียงอดทนเงียบๆเท่านั้น ที่เขานั่งมีเลือดสีดำเต็มพื้น มันเป็นความเน่าเปื่อยของเนื้อและเลือดของเขา เสื้อผ้าของเขามีรอยบุบและเนื้อและเลือดบนร่างกายของเขาแทบจะเน่าเปื่อย มือของเขามีเนื้อและเลือดเพียงเล็กน้อย และกระดูกสีดำก็ตกตะลึง พิษจากยาต้องห้ามพิษได้ทำลายทุกสิ่งในร่างกายของเขาอย่างสิ้นเชิง แม้แต่ทะเลแห่งสติก็ยังเต็มไปด้วยรู และวิญญาณของเขาก็มืดมนอย่างยิ่ง เมื่อเห็นว่าอาการของเขากำลังจะถึงแก่ความตาย อันที่จริงนับเป็นปาฏิหาริย์ที่สามารถดำรงอยู่ได้จนถึงขณะนี้ นี่เป็นผลมาจากการสะสมความเจ็บปวดมาอย่างลึกซึ้งของสวีชิง สำหรับการผสมผสานยาต้องห้ามพิษแม้แต่ผู้มีอำนาจที่ทิ้งยาเม็ดนั้นก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ ท้ายที่สุดหากประสบความสำเร็จจริงๆยาที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนี้จะไม่เหลือความเสียใจ และผู้มีอำนาจคนนั้นจะต้องไม่ธรรมดา ไม่มีกรณีใดที่ประสบความสำเร็จภายใต้การคุ้มครองของเขา ก็สามารถจินตนาการได้ว่ามันยากแค่ไหน ดังนั้นทุกอย่างจึงเป็นไปได้ในทางทฤษฎี แม้ว่าสวีชิงจะมีตะเกียงชีวิตสองดวงเพื่อปกป้องเขา แม้ว่าภูเขาจักรพรรดิผีจะปราบปรามเขา แม้ว่าเขาจะมีการต่อต้านอยู่บ้าง และแม้ว่าแมลงสีดำตัวเล็กๆจะช่วยเขาแต่เขาก็ยังคงเหนื่อยล้าในที่สุด แม้ว่าคริสตัลสีม่วงจะยังคงทำงานอยู่ที่จุดสูงสุดเพื่อปลดปล่อยชีวิตและชะลอการตายของสวีชิงแต่ก็มีขีดจำกัด เงานั้นไม่แสดงอารมณ์ใดๆอีกต่อไปและบรรพบุรุษของสำนักวัชระก็ระมัดระวังเช่นกัน พวกเขารู้สึกถึงพลังแห่งความตายที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของสวีชิง และพวกเขาก็รู้สึกซับซ้อนในใจของกันและกัน แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นการข่มขู่และเลือดเหล็กจากสวีชิงในอดีตทำให้พวกเขาไม่กล้าโต้แย้งใดๆและแม้ว่าพวกเขาจะทำเช่นนั้นพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะดำเนินการ ผ่านไปครึ่งวันขาของสวีชิงมีเพียงกระดูกสีดำและผมของเขาก็หายไป ใบหน้าอันหล่อเหลาแต่เดิมตอนนี้ดูเหมือนโครงกระดูก โดยมีเนื้อเน่าๆกลายเป็นเลือดสีดำหยดลงบนพื้นอย่างหนา เปลือกตาของเขาก็หายไปเช่นกันดวงตาที่ถูกเปิดเผยนั้นไร้ชีวิตชีวา และชีวิตของเขาก็หายไปอย่างรวดเร็ว คริสตัลสีม่วงไม่มีพลังในขณะนี้ และสวีชิงกำลังจะล้มเหลวแต่ในขณะนี้แสงริบหรี่ก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของสวีชิง การปรากฏตัวของฉากนี้ทำให้หัวใจของบรรพบุรุษสำนักวัชระและเงาตกตะลึง สวีชิงเพิกเฉยต่อพวกเขาเขาก้มศีรษะลงอย่างเงียบๆดูเหมือนว่าแรงเพียงเล็กน้อยจะทำให้ศีรษะของเขาหลุดออกจากคอ หลังจากก้มหัวลงแล้วสวีชิงก็ทำงานหนักเพื่อยกมือขวาขึ้นโดยเหลือเพียงร่องรอยของเนื้อและเลือด และหยิบขวดเล็กๆที่วางอยู่ตรงหน้าเขาล่วงหน้า หลังจากบดมันเป็นชิ้นๆเลือดของแก่นแท้ของกุ้ยซูที่อยู่ข้างในก็บินออกไปและตรงไปที่ร่างกายของเขา นี่คือความช่วยเหลือระลอกที่สองที่เตรียมโดยสวีชิง ทันใดนั้นเลือดนี้ก็รวมเข้ากับร่างกายของสวีชิง ความมีชีวิตชีวาจากเลือดแก่นแท้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของสวีชิงทันที บำรุงเนื้อและเลือดของเขาและยังทำให้ภูเขาจักรพรรดิผีในจิตสำนึกของเขาเปล่งประกายเจิดจ้า แต่เมื่อเทียบกับความมีชีวิตชีวาของเลือดหยดนี้ เสน่ห์ของแก่นแท้ที่มีอยู่ในนั้นคือกุญแจสำคัญของเลือดแก่นแท้หยดนี้ ดังนั้นแม้ว่าความช่วยเหลือที่สำคัญจริงๆยังมีอยู่แต่ก็มีจำกัด แต่ความช่วยเหลือของภูเขาจักรพรรดิผีที่มีต่อสวีชิงนั้นยิ่งใหญ่มาก ในขณะนี้ภูเขาจักรพรรดิผีกลายเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมันดูดซับเทาหยุน มีสัมผัสที่หนักแน่นอยู่ในนั้นและใบหน้าก็คล้ายกับสวีชิงมากขึ้นเรื่อยๆทำให้รู้สึกว่าได้ก้าวไปไกลจากการเป็นรูปธรรมโดยสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพมากกว่า หากไม่มีเลือดนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบรรลุการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพนี้ ผลของเลือดแก่นแท้ก็เหมือนกับการให้เมล็ดวิญญาณและรากวิญญาณ ถ้ามันแตกต่างออกไปตามปกติสวีชิงจะต้องสังเกตมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เขาไม่มีพลังจิตเลยอาศัยพลังในเลือดของเขาเขารอดชีวิตมาได้อีกหนึ่งวัน วังสวรรค์ที่3ในร่างกายมีสีดำตั้งแต่ 70% ถึง 80% หลังจากผ่านไป 80% ร่างกายของสวีชิงก็เริ่มทรุดโทรมอีกครั้งดังนั้นเขาจึงหยิบไม้ชิ้นหนึ่งออกมาอย่างสั่นเทาและวางไว้ตรงหน้าเขา นี่เป็นความช่วยเหลือระลอกที่3ที่เขาเตรียมไว้ ช่วงเวลาต่อมาแท่งไม้สีดำก็ส่องแสงเปลี่ยนเป็นประตูสีดำเมื่อมันเปิดออกอย่างช้าๆแสงสีขาวก็ปิดผนึกระดับชีวิตที่ปล่อยออกมา การปรากฏตัวของแสงนี้กลายเป็นพลังของผนึกที่ทำให้สถานะชีวิตของสวีชิงแข็งแกร่งขึ้นในทันที แต่แสงนี้ซึ่งสามารถผนึกสภาวะชีวิตได้สำเร็จในระหว่างการเปลี่ยนแปลงของเผ่าปีศาจทะเลในขณะนี้ ไม่สามารถเกิดผลได้เต็มที่ไม่สามารถปิดผนึกได้อย่างสมบูรณ์และทำได้เพียงล่าช้าเท่านั้น ระดับของพิษจากยาต้องห้ามสูงเกินไป ดูเหมือนว่ามีเพียงพลังชีวิตเท่านั้นที่สามารถรักษาสมดุลกับมันได้ นอกจากนั้นผลกระทบของแรงภายนอกทั้งหมดไม่สามารถแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถึงกระนั้นก็ยังมีผลอยู่บ้าง ภายใต้ความล่าช้านี้คริสตัลสีม่วงและการต้านทานยาพิษในร่างกายของสวีชิง ดูเหมือนจะผ่อนคลายลงเล็กน้อยทำให้เขายืนหยัดได้นานขึ้น ผ่านไปอีกวัน วังสวรรค์ที่3ในร่างกายของเขาตอนนี้มืด 90% เช่นเดียวกับการหลอมรวมและการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามในเวลานี้ผนึกของแสงประตูทมิฬก็สูญเสียประสิทธิภาพไปเช่นกัน 9% สวีชิงพึมพำอยู่ในใจแสงในดวงตาของเขาหรี่ลงและโลกตรงหน้าเขาก็พร่ามัวแต่เขาก็ไม่ตื่นตระหนก อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา แต่ปริมาณการบริโภคนั้นเกินความคาดหมายของเขาจริงๆ ในขณะที่กำลังดิ้นรนในขณะนี้สวีชิงเหลือบมองขวดและขวดโหลที่วางอยู่ตรงหน้าเขา ทั้งหมดนี้ได้รับมาจากเจ้าแห่งวิญญาณ มีน้ำอมฤตอยู่ข้างในแม้ว่าจะมีสิ่งแปลกปลอมผสมด้วย แต่สวีชิงได้ตรวจสอบและแยกแยะพวกมันออกก่อนหน้านี้แล้ว น้ำอมฤตที่วางอยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ล้วนเป็นน้ำอมฤตที่มีพลังไม่มากก็น้อย นี่คือตัวช่วยที่สี่ที่เขาเตรียมไว้ให้ตัวเองเพื่อหลอมเม็ดยาพิษ ในขณะนี้เขาไม่ลังเลเลยเขาเปิดขวดและในไม่ช้าเม็ดยาหลากสีสันก็บินเข้าไปในปากไหลลงสู่ลำคอและละลายอย่างรวดเร็วในร่างกายของเขา เปล่งประกายความมีชีวิตชีวาและบำรุงร่างกายทั้งหมด แม้ว่าผลการบำรุงประเภทนี้จะอยู่ในระดับปานกลาง แต่ปริมาณมากก็ยังคงมีผลอยู่บ้าง ตามแผนของสวีชิงก็ควรจะเพียงพอแล้ว แต่ในขณะนี้ดวงตาของสวีชิงตกลงไปที่ข้อมือขวาของเขา มันไม่มีเนื้อและเลือดอยู่ที่นั่น มีเพียงกระดูกสีดำ เมื่อมองดูกระดูกข้อมือของเขาดวงตาสลัวของสวีชิงแสดงให้เห็นความสับสน ที่นั่นแสงสีทองจางๆเปล่งออกมาจริงๆ บทที่ 699 ในขณะนี้แสงสีทองนี้อ่อนแรงมากและหากไม่ดูดีๆก็จะไม่สามารถตรวจพบได้เลย แม้ว่าจะถูกปกคลุมไปด้วยเนื้อและเลือด แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะแม้แต่จิตสำนึกทางจิตวิญญาณก็ยากที่จะสำรวจ และไม่มีอะไรให้รู้สึกในประสาทสัมผัส มันปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันเพียงชั่วพริบตาแล้วก็หายไปในทันที หลังจากที่หายไปสวีชิงก็ไม่รู้สึกอะไรเลย เขาไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆในตัวเอง ในความสับสนของเขาความเร็วที่น้ำอมฤตรวมเข้ากับร่างกายของเขาแผ่พลังออกไปทีละน้อย ดูเหมือนจะเร่งขึ้นเล็กน้อยในขณะที่เขากำลังเติมน้ำอมฤตให้กับร่างกาย เพื่อการบำรุงน้ำอมฤตที่เป็นพิษในวังสวรรค์ที่3ก็อ่อนแอลงเช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้นความเร็วในการหลอมรวมของวังที่3และเม็ดยาพิษยังเร่งความเร็วขึ้นเล็กน้อยอย่างลึกลับอีกด้วย ปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้ทำให้น้ำอมฤตที่เป็นพิษผสานและเปลี่ยนแปลง จู่ๆก็แพร่กระจายจากก่อนหน้า 90% และในไม่ช้าส่วนสุดท้ายของวังสวรรค์ที่3ก็มืดลงอย่างกระทันหัน 100% ด้วยการบูรณาการอย่างสมบูรณ์ความรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองก็ปรากฏในหัวใจของสวีชิง ในขณะนี้ ร่างกายของสวีชิงตกตะลึง ในช่วงเวลาถัดมาสารพิษทั้งหมดในร่างกายของเขาหดตัวอย่างรวดเร็วและกลับสู่วังสวรรค์ที่3โดยไม่มีร่องรอยเหลืออยู่ ร่างกายที่อ่อนแอของเขาเริ่มฟื้นตัวภายใต้พลังของคริสตัลสีม่วง แต่ความเร็วดูเหมือนจะเร็วกว่าปกติ เนื้อและเลือดของเขาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาหายเป็นปกติ และวิญญาณของเขาก็จุดไฟแห่งชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ภายใต้เสื้อคลุมร่างกายค่อยๆเพิ่มเนื้อและเลือดแม้ว่าจะยังไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่ก็เริ่มดีขึ้น ในเวลานี้เองที่เขารู้สึกว่าพลังการฟื้นฟูของคริสตัลสีม่วงกลายเป็นปกติ และทั้งหมดนี้สวีชิงไม่คิดว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาคิดถึงแสงสีทองที่หายวับไปและอ่อนแอ อาจกล่าวได้ว่าถ้าสวีชิงไม่เคยสังเกตเห็นแสงสีทองจางๆบนกระดูกข้อมือของเขามาก่อนเขาคงไม่รู้สึกประหลาดใจอะไรในขณะนี้ เขาคงจะเพิกเฉยต่อการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่แทบไม่มีนัยสำคัญนี้และถูกครอบงำโดยธรรมชาติ ความตื่นเต้นแห่งความสำเร็จ แต่เมื่อเขาดูตอนนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ถ้ามีเรื่องบังเอิญมากเกินไปต้องมีอะไรผิดปกติ ไม่ถูกต้อง หัวใจของสวีชิงสั่นไหวและเขาก็ลุกขึ้นยืนทันทีขณะที่เขากำลังจะก้มศีรษะลงและมองไปที่ข้อมือขวาของเขา แต่ในขณะนี้ด้วยการผสมผสานระหว่างวังสวรรค์ที่3ของเขาและยาพิษ การเชื่อมโยงของพลังชีวิตของเขาเองทำให้ยาพิษซึ่งสูญเสียจิตวิญญาณของมันไป แสดงสัญญาณของการฟื้นตัวตามที่สวีชิงคาดหวังไว้ สัญลักษณ์นี้เป็นความรู้สึกหิวโหยอย่างรุนแรง ร่างกายของสวีชิงสั่นเทาเนื้อและเลือดบางส่วนที่เพิ่งฟื้นตัวอย่างรวดเร็วก็เหี่ยวเฉาไปในทันที แต่ก็ไม่เน่าเปื่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่จะเหี่ยวเฉาอยู่ตลอดเวลาเผยให้เห็นถึงความหิวโหยอันแสนสาหัส ความรู้สึกนี้ทำให้ดวงตาของสวีชิงเปลี่ยนเป็นสีแดงทันใด เช่นเดียวกับการฝึกอีกาทองคำเพื่อขัดเกลาวิญญาณทั้งหมด สวีชิงหายใจเร็วดวงตาของเขาเป็นสีแดงและทันใดนั้นเขาก็หันศีรษะไปมองบรรพบุรุษสำนักวัชระและเงา ในขณะที่พวกเขาตัวสั่นและหวาดกลัว เงาน้อยและบรรพบุรุษสำนักวัชระเกือบจะกรีดร้องออกมาดังๆในขณะนี้ดวงตาของสวีชิงเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้ และปากของเขาก็หลั่งน้ำลายออกมามากมาย ในเวลาเดียวกันในทะเลต้องห้ามที่ไร้ขอบเขตในพื้นที่ห่างไกลจากหญิงหวงโจวที่จุดที่ลึกที่สุดของก้นทะเลมีซากปรักหักพังขนาดใหญ่ พูดให้ถูกคือนี่คือซากปรักหักพังใต้น้ำที่จมอยู่ในความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุด หากคุณมีดวงตาคู่หนึ่งที่สามารถมองผ่านความมืดได้ คุณจะเห็นได้ว่ามีอาคารโบราณมากมายที่นี่พังทลายลงและถูกฝังมานานนับไม่ถ้วน ซากปรักหักพังทั้งหมดเหี่ยวเฉาและตายไป และรูปปั้นที่แตกหักบางส่วนก็มองเห็นได้ไม่ชัดเจนในเมือง โดยไม่มีข้อยกเว้นรูปปั้นเหล่านี้เป็นผู้หญิงทุกคนสวมชุดเกราะสีดำ แต่ละคนมีความสวยงามและทรงพลังอย่างยิ่ง และทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยมังกรและงูสีขาว และใต้ซากปรักหักพังลึกลงไปใต้ทะเลมีถ้ำขนาดใหญ่อยู่ ในถ้ำนี้ไม่มีน้ำทะเลแปลกปลอมมีเพียงชุดเคลื่อนย้ายมวลสารและแท่นบูชาขนาดมหึมา มีโครงกระดูกลอยอยู่เหนือแท่นบูชา ดูจากกระดูกเชิงกรานแล้วโครงกระดูกนั้นเป็นของผู้หญิง ร่างกายของเธอสูงมากและมีกระดูกมังกรและงูอยู่ทั้งสองข้างซึ่งล้อมรอบไปด้วยดังนั้นเธอจึงนั่งอยู่บนหัวมังกรและมีหัวงูอยู่ข้างๆราวกับว่าทั้งสองปกป้องเธอและเต็มใจที่จะอยู่และตายไปพร้อมกัน และใต้โครงกระดูกในแท่นบูชามีหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาบริสุทธิ์ ผิวสีขาวเหมือนหิมะและชุดสีขาวกำลังนั่งขัดสมาธิ ขนตาของเธอยาวมากและเธอก็ตัวสั่นเล็กน้อยในขณะนี้ จนกระทั่งใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย และเลือดเต็มปากก็พุ่งออกมาจากปากของเธอ ทำให้พื้นและเสื้อผ้าสีขาวเปื้อนไปด้วยสีแดง ทันทีที่เลือดของเธอพุ่งออกมาเสียงคำรามก็ดังมาจากระยะไกล เวรกรรมอะไรกันเนี่ย กี่ครั้งแล้วที่แกทำแบบนี้ แกไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วเหรอ เพราะไอ้สารเลวชื่อสวีอีกแล้วหรือ ขณะที่เสียงคำรามดังก้องชายชราจากถนนปันฉวนก็วิ่งมาจากระยะไกลแม้ว่าเขาจะสาปแช่งแต่ใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความทุกข์ และเขาก็รีบหยิบยาเม็ดรักษาออกมาแล้วป้อนให้หญิงสาวที่ตัวสั่น หลิงเอ๋อนั่นไม่ใช่วิธีใช้พรสวรรค์ของแก ไอ้สารเลวนั่นเกิดมาเพื่อแสวงหาความตายและ มันเป็นผีอายุสั้นแกไม่สามารถอวยพรให้เขาโชคดีทุกครั้ง ขนตาของหญิงสาวสั่นเล็กน้อยและเธอก็ลืมตาขึ้น มันบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งสกปรกใดๆ พี่สวีชิงไม่ใช่ผีอายุสั้น ชายชราถนนปันฉวนแทบจะกระอักเลือดออกมาเต็มปาก เมื่อมองดูหญิงสาวขี้อายเขาก็กระทืบเท้าและถอนหายใจอย่างเศร้าใจ เวรกรรมจริงๆฉันไม่ควรไปขายของแปลกๆให้กับเจ็ดเนตรโลหิตเลย เมื่อฉันเห็นเขาครั้งแรกฉันไม่ควรทำอะไรไอ้สารเลวนั่นเลย ถ้าฉันรู้สิ่งนี้ตอนที่ฉันเห็นเขาฉันคงฆ่าเขาไปแล้ว และฉันไม่เข้าใจจริงๆแกเจอเขาแค่ไม่กี่ครั้งก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วทำไม เมื่อหญิงสาวได้ยินดังนั้นเธอก็ดูสับสน แต่หนูแค่ชอบและไม่รู้ว่าชอบเพราะอะไรหนูแค่รู้สึกอยากใกล้ชิดกับเขา ดีใจที่ได้พบเขาหัวใจหนูเต้นเร็วขึ้นแต่หนูก็กังวลเช่นกันว่าเขาจะเกลียดหนูถ้าพี่สวีชิงมีความสุขหนูก็คงจะมีความสุขเหมือนกัน แต่แกยังเด็กเกินไปและแกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองชอบอะไรในตัวตนของเขา แล้วจะเรียกแบบนั้นได้อย่างไรจะบ้าตาย ชายชราจากถนนปันฉวนกล่าวอย่างจริงจัง ดวงตาของหญิงสาวยิ่งสับสนมากขึ้น หลังจากนั้นไม่นานเธอก็เงยหน้าขึ้นมองชายชราบนถนนปันฉวน และพูดอย่างขี้อาย ท่านพ่อคะหนูไม่ค่อยเข้าใจว่าผู้ใหญ่ชอบอะไร แล้วพวกเขาชอบกันเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ ที่ชอบเพื่อตัวเองหรือคนอื่น ชายชราจากถนนปันฉวนตกใจและอ้าปากกำลังจะพูด แต่เขามองดวงตาที่บริสุทธิ์ของหญิงสาวตรงหน้าและพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง